สวัสดีครับพบกันนัทอีกครั้งนะครับกับงาน Motor Expo นะครับครั้งที่ 38 ก็ตั้งแต่เริ่มงานมาตั้งแต่วันที่
รับรางวัล
1 2 3 เนี่ยจนถึงวันนี้
รางวัลสำหรับผู้โหวตรถที่ได้อันดับที่
ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมรถที่มียอดขายนะครับที่อยู่ลำดับต้นๆของการซื้อขายในงานนี้เลยนะครับ
มูลค่า
ซึ่งเราเอาข้อมูลมาจากซื้อรถชิงรถนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันละกันผมจะไม่บอกนะว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันอันดับ 1 2 3 หรือว่าลำดับที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นรถที่
12,000บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 ธันวาคม และเราจะประกาศผล People Choice Award
ขายดีมากในงานในช่วง 3 วันแรกเอาละเดี๋ยวเราพาไปดูกันคันแรกคืออะไรตามมาเลยครับ
2021 รวมถึงจับสลาก ร่วมโหวต
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธของ Great Wall Motor Great Wall Motor เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่เข้ามาใหม่ในปีนี้ใน Motor Expo เป็นปีแรกนะครับ รุ่นที่ขายดีเนี่ยก็คือ Haval H6 คือเป็นรุ่นที่เปิดตัวครั้งแรกเลยที่ Great Wall Motor นำรถเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ ก็เป็นรถประเภท crossover SUV ขนาดใหญ่นะฮะก็ใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริด 1,500 cc เทอร์โบบวกกับไฟฟ้า แรงม้าเขาสูงถึง 243 แรงม้าเลยนะ ก็ตัวถังเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์แบบเนี้ยบึกบึนกระจังหน้าในขนาดใหญ่ แล้วก็เป็น LED หมดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความคุ้มค่าของเขาคือระบบของเขาเรียกว่าเป็นระบบช่วยจอดรถอะไรพวกนี้มันมีความทันสมัยมากนะจอดอัตโนมัติได้ทุกรูปแบบเลยอ่ะผมไปลองเล่นแล้วยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมจะพาไปดูภายในกันบ้างนะครับเจ้า Haval H6 เนี่ยก็ถือว่ามีความทันสมัยมากๆถ้าดูเนี่ยเส้นสายเขาเนี่ยจะมี คล้ายๆกับรถยุโรปเลยนะก็จะเดินด้วยโทนสีที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นสีดำอันนี้เป็นแบบทองพิงโกนะแล้วก็เป็นสีเบจข้างล่างเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมันจับกระชับมือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็มาตรวัดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในจอนี้ด้วยนะครับก็สั่งงานทางผ่านทางจอพวกนี้มันเจ๋งมากๆแล้วก็นี่ครับมีหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่มากๆก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์คนไทยด้วยราคาที่ไม่แพงมากนะครับเริ่มต้นก็ประมาณ1.1 ล้านกว่าๆไปจบที่1.2 ล้านกว่าๆเท่านั้นเองก็เป็นรถที่น่าสนใจมากและในงานเนี่ยขายดีมากๆ นี่เลยเครื่องยนต์เนี่ยเขามีเป็นแบบไฮบริดนะก็จะมีเครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปภายในเนี่ยขนาด 1,500 ซีซีแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันเนี่ย234 แรงม้าเยอะมากๆเยอะมากๆโอ้เราเข้าไม่ถึงเลยเพราะว่าคนดูเยอะมาก รถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าจะพาไปชมกันก็คือเป็นรถที่มาจากบูธ Honda นั่นก็คือ Honda HRV eHEV นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่สุดเลยเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวในบ้านเรามาประมาณสัก 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็น generation ที่ 2 แล้วนะที่เอามาขายในบ้านเราแล้วก็รุ่นนี้ HRV eHEV เนี่ยมันคือชื่อของระบบไฮบริดของ Honda นะเป็นเครื่องยนต์ 500 ซีซีนะแล้วก็ มีระบบแบบว่าร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า รถคันนี้เนี่ยเป็นสไตล์ crossover SUV นะ ถ้าเป็นรุ่นที่แล้วเนี่ยขายในบ้านเราเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากครับ รุ่นที่เราเห็นนี่คือเป็นรุ่นสูงสุดนะ ท็อปสุดคือ RS กระจังหน้าดำแบบนี้มีโลโก้ RS นะครับ แล้วก็มีสายฟ้ามีเฉพาะตัว RS เท่านั้นนะครับ เป็นสีแดงแบบสายฟ้าแบบนี้ แต่ว่าถ้ารุ่นธรรมดาเนี่ยกระจังหน้ามันก็จะเป็นแบบเป็นซี่ๆนะ ถ้าเป็นตุ่มๆแบบนี้ ก็จะมีเฉพาะ RS เท่านั้นนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะต้องบอกว่ามันจะรมดำหนึ่งล้อเนี่ยก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่บางคนล้อเป็นสีดำเส้นสายด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสไตล์คล้ายๆกับเป็น crossover SUV ที่แบบคูเป้หน่อยนะ หลังคามันจะลาดแบบนี้นะครับ เสา A เสา B เนี่ยจะตั้งแต่เสา C เนี่ยมันจะลาดมาตั้งแต่ช่วงประตูฝั่งนี้เลยนะ แล้วก็เอกลักษณ์ของ HRV เนี่ยก็คือนี่เลย ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ยสำหรับรุ่น RS เนี่ยมันจะมีความแบบพรีเมียมเพิ่มขึ้นก็คือเขาจะให้แบบว่ามีสีดำเข้ามาแทรกเนี่ยเยอะมากนะ เริ่มตั้งแต่นี่เลยเบาะไฟฟ้ามีเฉพาะ RS เท่านั้นพวงมาลัยหุ้มหนังที่เป็นด้ายแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยเป็น no black แบบนี้มีเฉพาะ RS เท่านั้นนะครับ แล้วที่สำคัญเลยหลังคาสลูป ใหญ่มาก นี่ ดูครับ ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ แต่ว่ามันไม่สามารถเปิดได้นะ แบบรุ่นที่แล้วนะ สามารถเลื่อนเป็นแมนนวลแบบนี้นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ย เป็นวัสดุแบบโปร่งแสงนะ ไม่ได้ทึบแสงมาก ด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นรุ่น RS นะครับ มันจะเป็นสีเทาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบว่าเป็นรุ่นรองลงมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีแดง ก็คือความโดดเด่นที่แตกต่างกันนี่แหละคือทำให้ HRV เนี่ยได้รับความนิยม แล้วก็การเข้ามาชมที่งานเนี่ยคนก็มาจองรุ่นนี้เยอะมากๆนะครับ ในราคาตัวท็อปได้อยู่ที่ 1,170,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับและนี่ก็คือคันสุดท้ายนะครับของเรานั่นก็คือนี่เลย BMW Series 3 นะครับ ซึ่งเป็น 320D เพราะว่ามันเป็นรถที่เขาเรียกว่ามันมีโปรโมชั่นที่แบบดึงดูดใจมากๆนะ ด้วยค่าตัวของมันเนี่ย ตอนคันนี้เดิมๆเลย standard มาจากโรงงานอยู่ที่ราคา 2,549,000 บาทนะครับ แล้วก็เขาอัดแคมเปญมาด้วยเขามีส่วนลดเนี่ยเป็นแสนบาทนะที่ผมแอบถามมาแล้ว ไม่บอกว่าเท่าไหร่อยากให้มาดูเองส่วนลด ประมาณว่า หลักแสนอะส่วนลดหลักแสนนะครับทำให้เจ้า BM คันนี้ได้รับความสนใจมาก รู้สึกว่า BMW เนี่ยเขาจะให้เหมือนกับว่าพยายามจะปรับราคาใหม่ นี่ครับคือภายในของเจ้า 320D M Sport นะครับ M Sport ก็คือมันคือชุดตกแต่งของ BMW นะครับ ก็เนี่ยภายในสำหรับรุ่นดีเซลก็คือเป็น ผ้าหนังสีน้ำตาลเบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาลส่วนคอนโซลแล้วก็พื้นเขาเรียกว่าเนี่ยหลังคาพวกนี้จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะให้ความหรูหราซึ่งรุ่นนี้จริงๆแล้วเปิดตัวมาบ้านเราเนี่ยอยู่ประมาณ 3 ปีแล้ว แล้วก็ในอีกใกล้เนี่ยอนาคตใกล้รุ่นนี้อาจจะมีการปรับโฉมเล็กน้อยนะครับ ก็รุ่นนี้ก็มีความทันสมัยที่สุดของ BM Series 3นะก็คือเนี่ยจอเนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิทัลละ มันจะไม่เหมือนเป็นเข็มอนาล็อกแบบรุ่นเก่าๆนะครับ ใน BM ยุคใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย แล้วก็รถคันนี้เป็นรุ่นที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะ ก็เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ เป็นดีเซลเครื่อง 2,000 นะ แล้วก็มีแรงม้าอยู่ 190 ตัว แล้วก็แรงบิดเนี่ย 400 นิวตันเมตร ซึ่ง BM เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นเครื่องดีเซลเนี่ยทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลย เป็นไงบ้างครับกับรถทั้ง 3 รุ่นที่ผมพาไปดูนะครับ ก็ทุกรุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ยอดนิยมมาก บางรุ่นเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าเปิดตัวมานานแล้วนะ แต่ใน Motor Expo ครั้งนี้ก็ยังได้รับความสนใจอยู่นะครับ ยังไงก็มาชมกันนะครับ ในงานยังเหลืออีกหลายวันนะ ก็อย่าลืมย้ำอีกทีหนึ่งก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ ที่ Motor Expo เมืองทองธานี แต่วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ